เคยได้ยินคำเต็มๆของมัน
อ่า
ก็แบบว่าประมาณแบบ Mother I would like to fuck
สวัสดีครับเรามาวันนี้มาในธีมเด็กเนิร์ดเด็กตั้งใจเรียนมองไปมองมาเริ่มไม่ใช่เด็กเนิร์ดแล้วแนวแบบยากุซ่าเออ
อ๋อเพราะลายเสื้อนี่ไง
เออแล้วเราแบบญี่ปุ่นนะนะให้รอฮอนไดโอโดชิโนโกนาระ
ชินจูกุ
ชินจูกุ
ชินคันเซ็น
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 อ่าโนบิตาชิซาสึเกะโน
มา
อ่าวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ก็คือทายศัพท์ต่างๆในวงการของหนังผู้ใหญ่เนี่ยมันจะมีศัพท์เฉพาะทางของมันด้วย
เฉพาะทางของเว็บไซต์
อ่าเดี๋ยวนี้เรื่องเพศมันเปิดนะมันต้องศึกษานะถ้าไม่ศึกษาก็กลายเป็นเด็กที่ไม่รู้เรื่องแล้วก็โดนหลอกต้องศึกษาอย่างเช่นคำเฉพาะทางแบบฟักอะไรเงี้ยฟักที่เอาไว้ต้ม
อร่อยเลยอย่างนั้นอ่ะ
แบบว่า blowjob blowjob นี่ก็คือ
ผูกโบเป็นงานอดิเรกเนี่ยเหรอสวย
อ่า ไม่ใช่คือการใช้ปากพอเราเริ่มพูดอะไรเงี้ยแม่งเริ่มระคะระคายแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทายคำกันฮะว่าคำที่เราหยิบมาวันนี้มันเป็นคำที่ไม่รู้ว่ามันมีความหมายว่าอะไรแต่ว่าวันนี้เราจะมีแต้มเซ็นมาเล่นด้วยเราจะมาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยเขารู้ไหมว่าคำพวกนี้มันแปลว่าอะไร
ๆซึ่งเราเนี่ยจบมาจากอักษรนะครับผม
อักษรศาสตร์
ตรีพรฮับ
โอ้โห
โทเอ็กวิดีโอ
แล้วก็จัตวาคลิปเอ็กขับไม่ได้ไม่ได้นะอ่ะไปดูกันเลยดีกว่า
เขาจะ
Cowgirl.
อันอ่านตรงตรงตัวก็คือแม่วัว มันอาจจะทับศัพท์ปะอาจจะแบบแม่พันธุ์น่ะ
ช่องกูไม่ได้เหมาะกับหนังโป๊เริ่มชวนกูมาผิดวัตถุประสงค์แล้ว
โดนแล้ว
โยงไปที่คาวบอยก่อนอันดับแรก
อ่า
คาวบอยเขาต้องแบบ
อีฮ่าแบบเยอะ
ผมเซนน้ำเซนนะครับ จากช่องการ์ตูนสุดมัน
หรือว่าใช้ท่าวัวเออกูว่ามันเป็นแนวแบบว่าเปรียบเทียบของลักษณะแบบร่างกายมากกว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบโหหุ่นแบบแม่พันธุ์อะไรเงี้ยถ้าเป็นผู้ชายก็แบบว่าโหหุ่นแบบพ่อพันธุ์อะไรเงี้ย
ไอหมิงมั่ว
Cowgirl นี่น่าจะ feel แบบอะไรวะดูเป็นแม่พันธุ์อะ
แม่พันธุ์อ่า
cowgirl แบบ เออแม่เพาะพันธุ์ด้วยอะ
อ่า
ดูแบบมีอายุระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ไม่ได้เด็กแต่ก็ไม่ได้แก่ครับกำลังยี่ห้ายี่หก ยี่เด็กดีกว่า
พี่เคยไปพัทยามาแล้วก็จะมีอะไรนะวัววัวพยศ
ขี่ อ๋อวัวยศ
cowgirl มันก็จะน่าน่าจะอารมณ์แบบนั้นมากกว่า
มันจะเป็นแนวแบบพวกเครื่องเล่นเหมือนวัว
อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็ขึ้นไปนั่งไงขี่อยู่บนวัวแล้ววัวก็จะอู้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบเล่นคำของฝรั่งแต่ว่าก็แยกไม่ออกว่า cowgirl กับ on top มันต่างกันยังไง เออนั่นแหละความหมายประมาณนั้นมั้ง
อ่าประมาณนั้น เออ
Squirting.
เอาตามที่ตัวเองเข้าใจอ่ะ
squirt เนี่ยเอาตามความรู้สึกเลยนะ มันน่าจะเป็นแบบอะไรพุ่งๆอ่ะทำให้รู้สึกเหมือน
อ่า
splash อะ
สเปรด
splash ที่มันแบบ
ไปใหญ่เลยเอา
อะไรอย่างนั้นน่ะ
มันน่าจะแบบเออสับกันนะแบบ
ข้าคนไมเคิลแจ็คสันเลยนะ
เหมือน
Squirting นี่จะน่าจะเป็นแนวแบบ แจ๊ะแจ๊ะ
แจ๊ะแจ๊ะ สับมึงแต่ละอย่าง
squat อะเหมือนท่า squat squat ทำไงนะ
นั่ง
ไม่เกี่ยวเลย <laughs> ผู้ชายยืนนะผู้หญิงก็แบบ squat ใส่
กูคิดภาพไม่ออกเดาๆนะอาจจะเหมือนกับ squid ป่ะ squid ที่แปลว่าแบบปลาหมึกอะไรเงี้ย
แนวแบบมีน้ำกระเซ็นหน่อยๆ เป็นหนังแบบแนวโอเวอร์หน่อย มันจะแบบ เยอะหน่อย <laughs> บอกไม่ถูกไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นในศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่รู้เลย แต่ถ้าถามว่า hello
คิตตี้
<laughs> มันอาจจะเป็นในแนวหนังที่แบบว่ามีเส้นๆน่ะเหมือนแบบ
มั่วมั่ว
มั่ว
Harry.
อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกไอ้เหี้ยเอากลับด้าน
<laughs>
จากที่เคยผ่านตามานะ
ผ่านตามันผ่านช่วงไหนช่วงกลางคืนหรือก่อนนอน
ก็แล้วแต่อารมณ์
<laughs> บางทีไม่มีคนอยู่บ้านม่านมันก็จะปิดเอง
ไม่ใช่
อ๋อ
แต่ต้องฟังเสียงดีๆด้วยแบบได้ยินเสียงโลเมื่อไหร่ก็รีบเปิดม่าน
อันนี้น่าจะเหมือนทุกคนเลยน่าจะเป็นเกี่ยวกับขน
ขน
อืมมีแบบพลุงพลังหน่อยให้มีแบบสอยเล่น
เหมือนแบบตอนเช้าที่เราชอบดึงหญ้าหน้าโรงเรียน
สำหรับกูคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่มันดกดกแนวแบบขนเยอะๆอุยๆอ่ะ
แฮร์รี่นี่จะเป็นแบบพ่อมดอะ
อันนี้เดาเดาได้ง่าย
อ่า
แฮร์รี่ก็แบบผมมันก็ต้องเกี่ยวอะไรกับแบบขนขนใช่ไหม
แบบชอบแนวแบบขนเยอะๆขนเยอะ
อืม บางคนแบบเรียบเรียบเนียนๆอาจจะไม่ชอบอาจจะแบบว่าเน้นความ realistic หน่อย <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะรสนิยมของแต่ละคน
ๆอ่าถ้าเกิดว่าเอาจริงๆนะอาจจะเป็น hair เนี่ยไปเป็นผมใช่ไหมแฮร์รี่อาจจะแบบว่าผม
อืม อืม
ขนดกบางบางคนมันแบบขนเต็มตัวเลยนะอาจจะเป็นชอบในแนวขนเยอะๆอย่างนั้นนายก็แฮร์รี่เหมือนกันเลย
แฮร์รี่พอตเตอร์นะ
ฮาบอย
MILF.
คำนี้คือเห็นบ่อยมาก เห็นบ่อยมากเพราะอะไร
เพราะว่าอะไร
<laughs> เข้าบ่อยเข้าไปศึกษา
มีปัญหาเห็นบ่อย
อ่าอ่าอ่าเห็นบ่อย
เห็นบ่อย
ทำไมเห็นบ่อย
เคยได้ยินคำเต็มๆของมัน
อ่า
ก็แบบว่าประมาณแบบ Mother I would like to fuck
ไม่รู้ว่าต้องเกี่ยวกับนมแน่เลยนะต้องแบบ
อ่า
มิ้วอ่ะ
เหมือนกับแบบว่าพยางค์ที่สามของนมอะไรเงี้ยมิลเมาส์มิลอะไรเงี้ย
แต่เงี้ยเหมือนอีแปลว่าให้
อ่าอ่า
มิ้วก็ให้นม
ใครเนาะ
ที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นแบบออกแนวแบบว่าวัยสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าอะไรประมาณนี้ป่ะ
อ่า
ก็น่าจะเป็นนั่นแหละแนววัยแบบกลางคนแล้วอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อ อันนี้ก็คือจะน่าจะเป็นแนวนมโหดๆอ่ะนะ
ก็จะประมาณแบบว่าบึ้มบึ้ม
เฮ้ยใช้คำว่าบึ้มๆไม่ได้นะช่วงนี้เขา sexual harassment แต่ว่าอันนี้มันเป็นการศึกษาไงมันมีคำพวกนี้อยู่นะฮะก็เรียนรู้กันไป
Cream pie. Cream pie.
ครีมไผ่เหรอ
ครีมพายครั้งแรกที่เห็นมันคิดถึง Krispy Kreme มากเลยนะ
ครีมปี้เนี่ยในความคิดของเรามันก็คือเหมือนไอติมที่ละลายอ่ะเออ
ไม่ได้อ่านว่าครีมพาย
เออเหรอครีมพายเหรอ
ไอ้ครีมปี้ครีมพายนะ
ครีมพาย มาจากโรงเรียนเดียวกูได้เลย
ที่มันใช้คำนี้กูว่าน่าจะเหมือนกับพวกแบบพายของฝรั่งอ่ะแล้วมันมีไส้อยู่ข้างใน
อ่า เออ
แล้วทีนี้พอมันผ่าปุ๊บ มันจะมีไส้ของพาย
อ่า
<laughs>
ครีมขาวๆอ่ะน่าจะเป็นอะไรที่แบบเลอะๆหน่อยอ่ะ
ผมว่ามันจะแนวแบบน้ำน้ำอ่ะน้ำน้ำแบบว่าเปียกๆอ่ะอะว่ามันเปียกๆอ่ะเปียกๆกว่าน้ำมันน้ำมันอะไรเงี้ยเอ้ยไม่น้ำมันมันต้อง oil ดิ
อันนี้จะคิดเหมือนไอเซน
อ่า
ตรงที่มันเหมือนพาย
เหมือนพาย
ที่มันมันเป็นอย่างเงี้ยมันลูกรักบี้อ่ะแล้วมันเหมือนพาย แล้วครีมก็น่าจะเหมือนมีอะไรเยิ้มๆออกมาใช่ไหม
พาย เออ
แล้วก็กระตุ้นให้มันออกมาด้วย
เออ ลูกรักบี้
อันนี้น่าจะประมาณนี้อันนี้น่าจะใกล้เคียงนะคิดว่า
อ่าเอาเออโอเคได้อยู่นะอ่า
แบบ American Pie อะไรเงี้ยโอ้โห
อ๋อ American Pie มันก็เป็นหนังแบบว่าแนวเซ็กซ์ๆหน่อยนะ
เออ ก็แนวทะลึ่งทะลึ่งหน่อยก็น่าจะแบบเป็นคำแสลงมาจากมาเพราะคำนี้อะไรเงี้ย
อ่า อ่ามีความรู้ที่สุดเลย
เออ
B D S M.
โอ้
อันนี้หนักเลย
คิดถึงอะไรรู้ป่ะพี่ ดี เอส แอล อาร์ พวกกล้องอ่ะ
อะไรวะไม่เคยได้ยินเลย <laughs> มันมีจริงใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่คุ้นเลยอ่ะจริงมันมีแต่ศัพท์อังกฤษนะมีเฮนไตมาหน่อยอาจจะ
เว็บแรกในหัวนะมันน่าจะคล้ายๆกับ อี ดี เอ็ม
ดี ดี เอ็ม
เออ
B ก็แบบพวกบ๊อบอะไรอย่างงี้ป่ะ
บ๊อบ
บีนี่น่าจะย่อมาจากบวบ
บวก
ดีนี่ก็น่าจะคำว่าแบบดิกอะไรเงี้ย
อ่าดิกดิก
D เนี่ยอาจน่าจะแบบ ดิก
เอส เอ็ม นี่ก็ small บวบดิกที่มันเล็กๆอ่ะ
feeling แบบอารมณ์คล้ายๆแบบรักแบบ อี ดี เอ็ม อะรุนแรงขนาดนั้นอะคิดดูดิ คิดว่าน่าจะเป็นแนวแนววันไหน
แซนด์วิชหรือเปล่าไม่รู้มั่วไอ้เหี้ยมีแค่นี้เหรอ
แค่นั้นแหละ
น้อยจัง
ก็จะเห็นนะเวลาเราพูดอะไรเรื่องนี้นะ
อืม
มันจะรู้สึกว่าแบบว่าพูดได้ไม่เต็มปากอะซึ่งทั้งที่แบบจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยนั่นแหละมันก็เป็นแบบศัพท์ที่มีอยู่จริงๆบนโลกนี้นะ
รู้ไว้บ้างก็ดี
เออมันไม่ใช่เรื่องแบบว่าน่ากงน่าเกลียดอะไรหรอกก็เป็นแบบว่าความรู้ไปนะจริงๆก็คือคำพวกนี้เผลอๆบางคนก็เคยดูมาแต่ก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรจริงๆรู้สึกวันนี้มึงเศร้าๆเนาะ
ก็ชมเพื่อความบันเทิง ต้องวางตัวไงพี่เราต้องแบบดูมีภูมิฐาน
อ๋อ อ่าเพราะว่าวันนี้เราเป็นแบบนักวิชาการมาเลย
<laughs> ไม่ค่อย
วันนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะเจอกันใหม่ว่าเราจะทำอะไรกันต่อวันนี้ต้องลาไปก่อนกับพวกเราสองคนแล้วก็แต้มเซ็นด้วยลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ได้ป่าวะ
ได้ดิ
มันจะไม่แย่เกินไปใช่ไหม
ไม่แย่เราใช้คำได้ดีมากมันดีตั้งแต่มึงเอา เครื่องปั่นน้ำมาใส่ไอ้นี่ละ